ปะรำพิธี ดูสวยสดงดงาม ดูสวยสดงดงาม ดีมากเลย ในงานบูชาครู ขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้า ที่จะถึงนี้นั้น ตรงกับวันที่สิบสาม และสิบสี่ เดือนสิงหา ที่จะถึงนี้นั้น ขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้า และขึ้นสิบค่ำ เดือนเก้า ที่จะถึงนี้นั้น เป็นงาน บูชาครู และเป็นงาน คล้ายวันเกิด ของพ่อครู นี้นั้นอีกด้วย พ่อครูก็ได้เกิด วันขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้า นี้นั้นพอดี นี้นั้นพอดี ก็จะจัด เป็นงานบูชาครู และก็ งานคล้ายวันเกิด นี้นั้นอีกด้วย จึงขอเล่าบอก จึงขอเล่าบอก สู่กันฟัง แก่อุบาสก อุบาสิกา กัลยาณมิตร นี้นั้น ว่าขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้า เราจะบูชาครูบาอาจารย์ และก็จะเป็นวัน คล้ายวันเกิด นี้นั้นอีกด้วย เราก็จะบูชาครู ในวันนั้น วันนั้น ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึง ใกล้จะถึงแล้ว ที่จะ งานบูชาครู และงานคล้ายวันเกิด นี้นั้น วันนี้ก็ได้ จัดทำ ประลัมพิธี หรือว่าราชวัตร หรือว่า ราชวัตร หรือราชพิธี สารเพียงตา นี้นั้น นี้นั้นก็ได้จัดไว้ ดูสวยสดงดงาม ดูสวยสดงดงาม นี้นั้น จึงจะขอ เล่าสู่กันฟัง ว่าขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้า และขึ้นสิบเดือนขึ้นสิบค่ำเดือนเก้า เป็นงานคล้ายวันเกิด และวันบูชาครู เราก็จะมีการ สวดธรรมจักร กับปวัตนสูตร และก็จะสวด มงคลแปด และก็จะให้ ลูกศิษย์ที่ใส่ชุดขาวเสื้อโอม ได้ลำเปิด ศาลเพียงตา ได้เปิด พระลำพิธี ได้เปิดราชวัตร นี้นั้นอีกด้วย ดูสวยสดงดงาม จึงจะขอ เล่าบอกต่อ เล่าขาน ให้ศิษยาสานุศิษย์ หรือกัลยาณมิตร อุบาสกอุบาสิกา และเนื้อนาบุญ นี้นั้น ได้รับรู้รับทราบ ว่าพ่อครู จะบูชา ครูบาอาจารย์ ในวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้า ตรงกับวันที่สิบสาม และสิบสี่ สิบสี่ก็จะเลี้ยงพระเพล เลี้ยงพระเพล และก็จะ มีโซฮา วงบารมี มาร่วม เชิดชูครูบาอาจารย์ มาร่วม เชิดชู ครูบาอาจารย์ นี้นั้นอีกด้วย และก็จะเป็นการ เฉลิมฉลอง ในงานบูชาครู นี้นั้นอีกด้วย จึงขอเล่าสู่กันฟัง บอกต่อสู่กันฟัง ว่าวันที่สิบสามและสิบสี่ เราจะมีการบูชาครูบาอาจารย์ กันในวันนั้น กันวันนั้น วันนี้ก็ ใกล้แล้ว ที่จะถึง งานบูชาครู นี้นั้น จึงขอเล่าสู่ ออกกันฟัง นี้นั้น ว่าสวยงาม ประลำพิธี หรือราชบัลลังก์ นี้นั้น สวยงาม มากเลย มากเลย มีฉัตรสิบหก ฉัตรเก้า ฉัตรเจ็ด และฉัตรห้า สวยงาม สวยงามมากเลย ที่ได้จัดทำประดิษฐ์ประดอยตกแต่ง ดูสวยงาม เป็นยิ่งนัก เป็นยิ่งนัก สวยงาม เข้มขลัง มากเลย
ลำบวงสรวง
เราจะลำบวงสรวง
แม่ย่าคีรี แม่ย่าคีนา
เปิดปรำพิธี
เจ็ดสีเจ็ดนาง
ในวันที่สิบสาม
ร่วมพลัง
เวลา สิบแปดนาฬิกา
ลำถวาย
เราจะลำบวงสรวง
น้อมสักการะ
เปิดราชบัลลังก์
องค์แม่ย่าคีรี
เปิดราชบัลลังก์
องค์แม่ย่าคีนา
เปิดราชบัลลังก์
แม่ย่าอุสา
ในวันนั้นและก็จะ
แม่ย่ารัตนาวดี แม่ย่านพรัตน์
บวงสรวงเปิดศาลเพียงตา
แม่ศรีปทุมมา
นี้นั้น ดูสวยงาม
นี้นั้น
มากเลย
ท่านนี้นั้น มีความพึงพอใจ ในเจ็ดสีเจ็ดนาง ที่ได้มาลำฟ้อนทูลถวาย ให้แก่องค์ท่าน ต่างองค์ ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส สวนเสเฮฮา ปลื้มใจ ที่ทิชาน้อย ได้มาไล่ลำ เจ็ดสีเจ็ดนาง เจ็ดสีเจ็ดท่าน ในวันสงกรานต์นี้นั้น สิบสอง สิบสาม นี้นั้น ท่านนี้นั้น พึงพอใจ พึงพอใจมากเลย ท่านดีใจ สวนเสเฮฮา สวนเสเฮฮา กันมากเลย ท่านดีใจ โดยเฉพาะ แม่ศรีอุษา แม่รัตนาวดี แม่ย่านพรัตน์ ดีใจมากเลย ดีใจมากเลย และก็จะตบรางวัล ให้กับเจ็ดสีเจ็ดนาง นี้นั้นอีกด้วย นี้